สวัสดีครับ ผมเอยเพชรสุริยะนะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fallout Shelter นะครับผม ในเกมนี้เกี่ยวกับ คน ผมที่ต้องดูแลบังเกอร์ที่อยู่ใน บังเกอร์ ใต้ดินนะครับผม ในช่วงที่โลกล่มสลายเพราะสงครามนิวเคลียร์นะครับผม และวันนี้เราจะต้องมาตั้งชื่อ นี่ต้องมาตั้ง ผมต้องมา <coughs> วันนี้ผมต้องมาดูแลบังเกอร์นี้นะครับผม ซึ่งผมขอตั้งชื่อเป็น Vault 555 แล้วกันนะครับผม ขอแสดงความยินดีด้วย Vault-Tec ได้ทำการเลือกคุณให้เป็น Overseer ของ Vault 555 Vault จะทำการ เอาผู้คนออก เอาแล้วก็ทำการทำให้ผู้คนปลอดภัยจากอันตรายของดินแดนรกร้าง หน้าที่ของ Vault คือหน้าที่ของคุณที่จะ ทำการขยาย Vault ของคุณ แต่คุณต้องพยายามให้คนใน Vault ของคุณมีความสุขด้วย และ ห้อง ก็จะมีความพิเศษแบบของอันที่ใช้อ่านไม่ทัน Vault-Tec จะทำการ ให้ ไม่จะรีบไปไหน ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษเก่งขนาดนั้น ภาษาไทยก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่วอลใหม่ของคุณ Overseas เรามาแนะนำให้คุณรู้จักกับ คอนเซปต์ basic กันก่อน อย่างแรกสร้างห้อง แตะไปที่ไอคอนรูปค้อนเพื่อเปิดเมนูการสร้าง ห้องไฟ อย่างแรกเราสร้างห้องไฟกันก่อน คุณจะต้อง product คุณจะต้อง ผลิตไฟ แตะที่ ห้องไฟ ห้องต้องการ พลังงานเพื่อฟังก์ชัน แตะอีกทีเพื่อ confirm ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้ปลอดภัย เอาละ ทีนี้ ดาวเลอร์ ก็จะสร้างพลังงาน ก็จะผลิตพลังงาน ดูสิ วอลเลอร์มาแล้ว ดาวเลอร์มาแล้ว พวกเขาโผล่มาตรงประตูวอล เรามาดู ที่ ค่าของ status ของ ดอลเลอร์ แตะที่ดอลเลอร์เพื่อดู in off ของเขา strength เขา5เลยอะ แข็งแกร่งนะเนี่ย โอ้สตริง5เลยอะสงสัยเป็นนักกล้าม โอ้ที่รักกันมาเร็วโอ้โห ผมว่าไม่ต้องพากดีกว่าไม่ต้องพากตัวละครดีกว่า จะไปพวกเขารอดจากระเบิดนิวเคลียร์ได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ ดาวเลอร์กำลังทำงาน ห้องจะเริ่มประดิษฐ์ ทรัพยากร กด2ครั้งที่ห้องเพื่อดูใกล้ๆ ถ้าเกิดคุณ ต้องการทรัพยากรเพิ่มคุณสามารถกด Rush Mode แท็บ กดที่ Rush ปุ่ม Rush เพื่อเปิด เมนู Rush โอ้โหถ้าโอกาสเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ 34% เลย อ๋อเยอะข้ามเวลา ตอนนี้ไม่มีอาหารกับน้ำอ่ะทำไงดี ดีมากตอนนี้ คุณประสบความสำเร็จในการ รัชครั้งแรกและ รวบรวมแคป เรามาสร้าง ห้องต่อไปกัน ห้องดิน คุณต้องการมื้อเย็นเพื่อจะผลิตอาหารฮะเขาไปถึง ผมว่ามันแปลว่าคุณต้องการ ห้องอาหารเพื่อคุณต้องการร้านอาหารเพื่อผลิตอาหารแต่ที่ อาหาร น่าใช่นะเพราะผมอ่านเพราะว่าตอนแรกผมอ่านเป็น มื้อเย็น ใช่ปะใครรู้ก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ ดาวเลอร์ จะเรียกร้องอาหาร เพื่อที่จะ ทำให้เลือดพวกเขาขึ้น แตะที่ confirm อันนี้เราควรจะได้ก็ได้กินได้ เอาล่ะตอนนี้เรามาสร้างอีกห้องหนึ่งกัน ตอน ครั้งนี้คุณต้องการน้ำ คุณต้องการห้อง ผลิตน้ำ ที่จะสามารถผลิตน้ำ แตะ ที่ water ดาวเลอร์จะทำการจะเรียกร้องน้ำ ถ้าเกิดพวกเขาติดกัมมันตภาพถ้าเกิดค่ากัมมันตรังสีพวกเขาต่ำถ้าเกิด ค่ากัมมันตภาพรังสีพวกเขาต่ำ ใช่หรือเปล่า radiation ผมไม่รู้นะ แต่อีกครั้งเพื่อ confirm ไว้ที่นี่แล้วกัน ดีมาก ตอนนี้ น้ำอาหาร ก็เริ่มตอนนี้น้ำ อาหารก็เริ่มที่จะ ก็เริ่มเว้าของคุณ ดูที่เมเตอร์ เพื่อ ดูว่า อะไร ดูสิ ดอลเลอร์อีกเพียบ พวกเขาโผล่มาตรงหน้าประตู ตอนนี้คุณก็รู้กฎพื้นฐานของ ของการทำงาน Overseas อย่าลืมขยายวอลของคุณ แต่เราต้องจำด้วยนะว่าออเลอร์ต้องมีชีวิตอยู่และมีความสุข ขอให้โชคดี เอาล่ะ คนนี้ เขาเหมาะไปทำงาน ร้านอาหารต้องใช้ ค่า A เยอะ อ่ะ ผู้หญิงและผู้ชายและผู้หญิง ที่เป็นดอลเลอร์สามารถอยู่ในห้อง ถ้าเกิดอยู่ในห้อง living ถ้าเกิดอยู่ในห้องนั่งเล่น พวกเขามีโอกาสที่จะสร้างเด็ก แล้วเขาต้องใช้ค่า A นี่ ผมไม่รู้นะมันแปลว่าอะไร คนรู้ก็บอกด้วยนะครับ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลอะไร ค่า P เนี่ย ไปทำงานห้องน้ำ ไปทำงานห้องนั้น ต้องมีคนผลิตเด็ก อ่ะ ไม่ผลิตเลย ดอลเลอร์กับ ความพิเศษ ด้านความโชคดีสามารถที่จะ มีโอกาสสามารถที่จะ ทำให้ ห้องรัชเนี่ยห้องที่กำลังรัชชิ่งอยู่เนี่ยพอเขาสำเร็จและได้แคป ที่เป็นโบนัสเมื่อพวกเขา ผลิตเสร็จ เอาล่ะ เราไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง คนนี้ก็กำลังเหมือนกำลัง จะผลิตน้ำอยู่ โอเค ฉันเหมือนว่าเราจะมีอนาคตด้วยกันนะ กราฟเกรด การผลิตของห้องที่สามารถผลิต ทรัพยากรเพิ่มได้ กดที่ไอคอน ข้างบนขวา เพื่ออัปเกรดห้อง อัปเกรด คุณเพิ่งได้ lunch box กล่องข้าว กดที่กล่องข้าว กดที่ไอคอนกล่องข้าว ใน Pip-Boy Pip-Boy เหมือนเป็น สมาร์ทวอชใน Fallout นะครับผม ที่เป็นสมาร์ทวอชคล้ายๆมือถือครับผม จริงก็ไม่คล้ายหรอก ไม่เชิงว่าคล้ายหรอก แต่คนใน Fallout จะใส่กัน รวมถึงพระเอกใน Fallout ภาค1ด้วยครับผม กดที่ Pip-Boy เมนู เพื่อ เปิดกล่องข้าว และซื้อ กล่องข้าว ฮะ แล้วเปิดกล่องข้าวกันครับผม พลังงาน 50 เรารวยเลย กาว กาวเหรอ กาวที่สวยงาม แคป ชุด โรเบิร์ตคุก เลทิมคุก การรวมห้อง การผสมห้องจะทำให้ ดอลเลอร์จะ ทำให้ดอลเลอร์สามารถ product สามารถ ผลิตทรัพยากรได้มากขึ้น ต้องการดอลเลอร์เพิ่มสำหรับวอลของคุณเหรอ ลองฮะ assessing บ้าอะไรคุณบอกผมด้วยนะ คิดว่าฝึกภาษาอังกฤษด้วยกัน โอเคนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เอาไปไว้ใน เลอร์ในห้อง สู่ห้อง living หรือห้องนั่งเล่น เพื่อดู เวทมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อเวทมนต์ที่เกิดขึ้น ระเบิดคุกมาแล้ว สร้าง สต็อกสร้างห้องเก็บของหรืออัปเกรด ห้องเก็บของที่คุณมีอยู่ เพื่อให้มีพื้นที่ว่างมากขึ้น คุณเพิ่งใช้ พื้นที่ว่างสุดท้ายสำหรับดอลเลอร์ในวอล สร้างห้องนั่งเล่นเพิ่มเพื่อ ผมไม่รู้นะว่าเขาว่า living quarter เนี่ยแปลว่าห้องนั่งเล่นหรือห้องนั่งเล่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบอกผมด้วย เพื่อ อะไรอ่ะ เพื่อใส่ดอลเลอร์เพิ่มเหรอผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม คุณสามารถ เลือกใช้ไอเทมและอาวุธ และ raid way ไม่รู้ raid away ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ raid away เหรอ raid นี่ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับแต่ away เนี่ยมันแปลว่า ไปนะครับผม และ Stim Pack สำหรับ dollar และ information นี่ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับแพดไป tapping โดยการแตะไปที่ dollar โอ้โหไปทำงานห้องนั้นเลย นึกนะห้อง เรามาสร้างอาหารเพิ่มกัน เอ้าเฟล ไม่นะ หายนะ เมื่อการดัชล้มเหลว หรือมีบางสิ่ง หรือมีการหรือ มีบางอย่างหรือมีเหตุการณ์สุ่มในแต่ละห้องดอลเลอร์ในห้องจะสู้ในอัตโนมัติจะสู้ในอัตโนมัติ จะสู้กับหายนะโดยอัตโนมัติ ดอลเลอร์ก็จะเสียเลือดเสีย สุขภาพเมื่อต่อสู้กับหายนะ เมื่อดอลเลอร์ล้มเหลวหายนะก็จะ แพร่ขยายไปทั่วแพร่กระจายไปทั่วห้องไปแต่ละห้อง ถ้าจะ โอ้โห เอ้า เห็นทุกคนหยุดอ่ะ ฮะ ดูสิทุกคน พอผมซูมออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ทุกคนหยุดเลย ส่งนี่ออกไปเวส ออกไปเรียนรกร้างกันก่อนนะครับผม เอาล่ะ ไม่ชัวร์นะว่า คุณได้เลือกให้วอลเลอร์ออกไปสำรวจเวสแลนด์ นี่จะเพิ่มโอกาสเอาชีวิตรอดให้เขา การทำลายหินจะสามารถ ทำให้คุณขยายวอลไปได้ลึกขึ้น มีคนมาอีกแล้ว คุณวอลของคุณต้องการ ทรัพยากรซัพพลายการ เขาเรียกว่าไงนะ เสบียง พลังงาน อาหาร และน้ำ ที่กำลังจะหมด ที่น่าจะกำลังจะหมด คุณ ผมถ้าเกิดแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อีกครั้งนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณ กำลังจะใกล้กำลังจะลดถ้าเกิดคุณกำลังจะ เหลือน้อยหรือ ถ้าเกิดทรัพยากรถ้าเกิดทรัพยากรเหล่านี้กำลังจะเหลือน้อย หลอด ข้างบน ของหน้าจอจะขึ้นเป็นสีแดง เมื่อพลังงานที่หมด ห้องจะเริ่มปิดลง เมื่ออาหารใกล้หมด ดอลเลอร์จะเริ่มหิว จะเริ่มสุขภาพจะเริ่มลด เมื่อ น้ำใกล้หมด ดอลเลอร์จะอะไรอ่ะ จะอะไรก็บอกด้วยนะครับ การ ต้องการ request ทรัพยากร เส้น request ทรัพยากร ตรง ใน การ request ทรัพยากร ใน หลอดทรัพยากรจะโชว์ ใน wall ของ ใน wall ปัจจุ ในสิ่งที่ ในทรัพยากรที่ wall ปัจจุบันต้องการ แล้วการอาหารทีนี้เลย พ่อทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ ฉันขี้เกียจเกินไปที่จะไป คาร์ดิโอในห้อง ฉันหวังว่าฉันจะได้อ้าวไปซะละ เอาล่ะ เฮ้ย โอเวอร์ซีด ดูวิดีโอนี้ เพื่อรับของรางวัล ที่คุณจะได้ที่คุณน่าจะได้ โอเค การเลือกรางวัล โดยการดู จากโฆษณาปาร์ตี้ที่3เพื่อดู อะไรอะ โฆษณาคลิกใช่ เพื่อ ตกลงที่จะ โอ้โหไม่อะ อะไรโหลดอะไร อะไรได้เงิน เอ้ยได้แคป โอ้อาหารเลยน้อยน้อย อันนี้แป๊บนึงก็ได้แล้ว ไม่อยากกดรัชตอนนี้ผมกลัวจะเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วเดี๋ยวพวกดอลเลอร์จะ ไม่มีความสุขอีก เพราะว่าถ้าเกิด เพราะผมไม่รู้ถ้าเกิดความสุขหมดจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอาล่ะ พ่อผมเรียก พ่อผมเรียกเดี๋ยวผมกลับมาครับผม เดี๋ยวจะตัดไปเลยนะครับผม อ่ะครับแต่ว่าเมื่อกี้ จะเกิดความไม่สะดวกขึ้นนิดหน่อยนะครับผมกลับมาแล้วครับผม คือตอนนี้ก็มีคอนเทนต์อะไรแล้วล่ะขอตัดคลิปไปเลยนะครับ มาเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ